สวัสดีเด็กๆชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป หก เนาะ ในหน่วยที่สองนะคะ เรื่องการแยกสารเนื้อผสมเนาะ เพราะว่าเรื่องระบบย่อยอาหารแล้วก็การย่อยอาหารของเราจบไปแล้วใช่ไหมคะ เนาะ อันนี้จะเป็นหน่วยที่สอง การแยกสารเนื้อผสมนะคะ ประเด็นที่ต้องเรียนรู้เนาะ หนึ่ง ความหมายของสารเนื้อผสมคืออะไร สอง วิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน คุณครูจะเน้นตรงหัวข้อที่สองเนาะ วิธีการแยกสาร ซึ่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนื้อหารายละเอียดจะเยอะนะคะ ความหมายของสารเนื้อผสม สารเนื้อผสมเนี่ยประกอบด้วยสารอย่างน้อยสองชนิดขึ้นไป ถ้ามีหนึ่งชนิดเขาเรียกว่าสารอะไรนะคะ เรียกว่าสารบริสุทธิ์นั่นเอง แต่ถ้าเมื่อใดที่สารแต่ละชนิดมาผสมกันสองอย่างขึ้นไป ก็จะกลายเป็นสารเนื้อผสมเนาะ ผสมกันโดยเนื้อสารไม่กลมกลืนหรือเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เช่น <coughs> ดินปนทราย เห็นไหมคะ สารของเรามีดินกับทรายมารวมกันใช่ไหมคะ ไม่เป็นเนื้อเดียวกันหรือไม่กลมกลืน เราสามารถแยกได้ว่าอันไหนเป็นดิน อันไหนเป็นทรายใช่ไหมลูก ดินปืน คอนกรีต น้ำตาลปนเกลือ น้ำคลอง ควันในอากาศ น้ำนม น้ำกะทิ พริกน้ำปลา พริกน้ำปลานี่สังเกตง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ข้างในมีหลายอย่างเลย มีพริก มีกระเทียม แล้วก็น้ำปลาใช่ไหมลูก เห็นไหม คำว่าสารเนื้อผสมคืออะไรคะ สารสองชนิดผสมกันโดยเนื้อสารไม่กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ก็คือ ก็คือหนูสามารถแยกออกว่าสารที่หนึ่งคืออะไร และสารที่สองคืออะไรนั่นเอง เนาะ อ่ะ มาสำรวจความรู้ก่อนเรียนก่อน เด็กๆสามารถตอบไปพร้อมๆคุณครูได้นะคะ สารเนื้อผสมต่อไปนี้แยกออกจากกันโดยวิธีใด อ่ะ มาดู น้ำโคลน น้ำโคลน โอ้ย เหมือนน้ำช็อกโกแลตเลยใช่ไหมคะ แยกออกจากกันโดยวิธีใดคะ น้ำโคลนเนี่ย อ่า อันนี้ให้ตอบในใจก่อนเนาะ เรายังไม่ได้เรียน ทรายหยาบ ทรายละเอียด แยกออกจากกันโดยวิธีใด อันนี้บ้านใครทำการก่อสร้างเนี่ย จะเคยทำ เพราะว่าตอนคุณครูเป็นเด็กๆอ่ะ ครูเคยช่วยคุณพ่อแยกทรายหยาบ ทรายละเอียดด้วย แต่ครูไม่บอกว่าใช้วิธีการใดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน เปลือกหอยปนทราย แยกออกจากกันโดยวิธีใด อันนี้สังเกตง่ายมาก อันไหนเปลือกหอย อันไหนทรายนั่นเองใช่ไหมคะ เห็นไหม สารสองชนิดมาผสมกันโดยที่ไม่กลมกลืนใช่ไหมลูก มันแยกได้ว่าอันไหนทราย อันไหนเปลือกหอยนั่นเอง ผงเหล็กกับทราย แยกออกไหมลูก ดูออกเนาะ สีดำๆคือผงเหล็กใช่ไหมคะ น้ำตาลคือทรายเนี่ย แยกออกจากกันโดยวิธีใด กากมะพร้าวปนในน้ำกะทิ อันนี้แยกออกไหมเอ่ย อันไหนกากมะพร้าว อันไหน น้ำกะทิเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าใช้วิธีไหนในการแยก น้ำมันลอยในน้ำแกง แยกจากกันโดยวิธีใด เส้นมะละกอในส้มตำ อ่า บางคนหลายๆคนชอบทานเลย แยกออกจากกันโดยวิธีไหนคะ เส้นมะละกอในส้มตำ ซึ่งส้มตำเนี่ยมีหลายอย่างเลยที่อยู่ในนี้ แต่ที่เห็นหลักๆคืออะไรลูก เส้นมะละกอนั่นเอง หนูจะใช้วิธีไหนในการแยก เนาะ อ่า วิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งสารเนื้อผสมอ่ะในชีวิตประจำวันของเรามีหลายอย่างใช่ไหมลูก อย่างเช่นคำว่า นมถั่วถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เนี่ย นมถั่วเหลือง สังเกตไหมลูก ต้องมีอะไรลูก มีนมแล้วก็ถั่วเหลืองใช่ไหมคะ สองชนิดในการผสมกัน ข้าวสารเห็นไหม มีทั้งข้าวที่สีแล้วแล้วก็ข้าวเปลือกใช่ไหมลูก น้ำตาลปึกคืออะไร เหมือนน้ำตาลปี๊บไหมคะ เนาะ อันนี้คือสารในชีวิตประจำวัน ใครรู้บ้างนมถั่วเหลืองทำมาจากอะไร ทำได้อย่างไร อันนี้บางคนตอบได้เลย เมื่อกี้ครูเผลอพูดไปละ ทำมาจากอะไร ก็มีสารแค่สองชนิดก็คืออะไรลูก นมกับถั่วเหลืองนั่นเอง ทำมาจากอะไรหนูรู้ละ ทำมาจากสองอย่างนี้ แต่ทำได้อย่างไร อ่ะ นมถั่วเหลืองทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะ ซึ่งขั้นตอนในการทำก็จะมีอะไรคะ ส่วนประกอบอุปกรณ์ นมถั่วเหลืองแห้ง น้ำตาล ใครชอบหวานก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมคะ เกลือ น้ำสะอาด ผ้าขาวบาง เครื่องปั่นสับ อันนี้คือการเตรียมถั่วเหลืองก่อนเนาะ ส่วนวิธีการทำน้ำเต้าหู้ ก็จะมีวิธีดังนี้ เราจะได้น้ำเต้าหู้ที่เรากินในปัจจุบัน ซึ่งส่วนประกอบหลักๆก็คือถั่วเหลืองกับนมนั่นเองเนาะ อ่า นักเรียนคิดว่าการผลิตข้าวสารเกี่ยวข้องกับการแยกสารหรือไม่ เกี่ยวไหมลูก ข้าวสารตอนแรกก่อนไปสีข้าวเป็นอะไรลูก ข้าวเปลือก มีเปลือกข้าว แต่พอสีที่ลงสีเสร็จแล้ว อ้าว กลายเป็นข้าวสาร มันคนละอย่างกันไหมนะ หรือมันเป็นอันเดียวกัน หนูมาดูตอนแรกเราเอาอะไรคะ ข้าวที่เราเก็บเกี่ยวมา เรียกว่าอะไรลูก ข้าวเปลือกใช่ไหมคะ เอามาสี สีเสร็จก็จะแยกเป็นอะไรลูก เมล็ดข้าวหรือว่าข้าวสารกับเปลือกออกนั่นเอง ส่วนเปลือกที่บดละเอียดที่มีข้าวรวมกันเรียกว่าอะไรคะ แกลบใช่ไหมลูก อ่ะหนูมาดู นักเรียนคิดว่าการเลือกใช้วิธีการแยกสารพิจารณาจากอะไร อันนี้คือผลผลิตที่ได้จากการทำไมลูก สีข้าว เราจะได้ข้าวสาร ข้าวเปลือกหรือแกลบ แล้วก็รำข้าวนั่นเอง รำข้าวคืออะไร อันนี้คือบางส่วนที่มีทั้งข้าวสารแล้วก็ข้าวเปลือกผสมกันใช่ไหมคะ เนาะ ขั้นตอนการผลิตข้าวสารอย่างน้อยต้องมีอะไรลูกเครื่องสีข้าว กระด้งใช้ฝัดข้าว เอ๊ะทำไมต้องฝัดข้าวนะ คนเฒ่าคนแก่เมื่อก่อนเขาจะฝัดใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการผลิตข้าวสารหรือการสีข้าวนั่นเอง การร่อนข้าวเปลือกผ่านตะแกรงใช่ไหมลูก สอง กระเทาะเปลือกโดยใช้เครื่องกระเทาะข้าวก็คือเอาเปลือกออกแยกเปลือกกับข้าวสารออก การแยกแกลบและข้าวเปลือกออกจากกัน อันนี้มันจะปนกันมาค่ะ สี่ การขัดข้าวและขัดมัน ห้า การร่อนโดยตะแกรงร่อนที่มีขนาดต่างกัน อันนี้เราจะได้ข้าวสารที่ละเอียดแยกออกเป็นสามส่วนก็คือข้าวเปลือกแกลบแล้วก็ข้าวสารใช่ไหมลูก สุดท้ายได้ข้าวสารที่เราใช้ในการรับประทานนั่นเอง อันนี้ขั้นตอนการผลิต ข้าวสารอย่างง่ายๆเนาะ ต่อไปน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลมะพร้าว นักเรียนค่ะน้ำตาลปึกอ่ะหรือน้ำตาลมะพร้าวแล้วน้ำตาลปี๊บล่ะ น้ำตาลปี๊บนี่เป็นน้ำตาลอะไร อ้อยใช่ไหมคะเนาะน้ำตาลปึกทำมาจากมะพร้าว ส่วนน้ำตาลปี๊บทำมาจากอ้อยนั่นเอง แต่มีลักษณะคล้ายๆกันใช่ไหมลูก สีเหมือนกันแต่ว่าอ้อยจะเข้มกว่าใช่ไหมคะ น้ำตาลปึกเนี่ยเป็นน้ำตาลที่ได้จาก งวงหรือจั่นมะพร้าว จั่นมะพร้าวคืออะไร อ่ะ จั่นมะพร้าวก็คืออะไรลูก เหมือนดอกของต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีการทำน้ำตาลปึกอย่างคร่าวๆเนาะ อ่ะ คุณครูจะเว้นไปเลยนะคะ การทำน้ำตาลปึก คำถามใช้วิธีการแยกสารโดยวิธีใดบ้าง ทำน้ำตาลปึก เดี๋ยวขอย้อนไปแป๊บนึง ทำน้ำตาลปึกเมื่อกี้ ตืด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 อันนี้ยังไม่มี อ่า ใช้ผ้าขาวบางกรอง มีละ ใช้ผ้าขาวบางกรอง อันนี้แยกสารแล้วนะ ใช้การกรอง เอามาดูสิ ใช้วิธีการแยกสารโดยวิธีใดบ้างเพราะอะไร เมื่อกี้เขามีผ้าขาวบางใช่ไหมลูก ดังนั้นเขาจะแยกกากของจั่นมะพร้าวกับน้ำที่ได้เนี่ย โดยวิธีการอะไรคะ ใช้ผ้าขาวบางในการกรองนั่นเองเนาะ น้ำตาลปึกใช้วิธีการกรอง อ่ะ การทำน้ำตาลปึก ใช้วิธีการแยกสารวิธีใดบ้าง หนึ่ง การหยิบออก เพราะต้องการแยกแมลงต่างๆออกจากจั่นมะพร้าว สอง การกรองใช่ไหมลูก กรองเอา น้ำตาลมะพร้าวออกจากเศษฝุ่นเนาะ ใช้ผ้าขาวบาง สาม การตักออก ก็คือการแยกฟองที่มีคราบสกปรกออกใช่ไหมคะ อันนี้คือการแยกสารในน้ำตาลปึกคร่าวๆเนาะ คำถาม ถ้าไม่มีการแยกสารที่ปนอยู่ในน้ำตาลมะพร้าวด้วยวิธีต่างๆ น้ำตาลปึกจะมีลักษณะยังไง ถ้าเราไม่กรอง น้ำตาลปึกจะมีเนื้อละเอียดสีผิวเดียวกันไหมคะ เผลอๆอาจจะมีแมลงหรือว่าเศษฝุ่นตกลงไป มีสีดำสีแดงจุดๆก็ได้ใช่ไหมลูก แล้วมีอะไรอีก มีอย่างอื่นก็คือหยิบออกก็จะมีสารอย่างอื่นปนมาทำให้ทำไมคะ ไม่เรียบเนียนเป็นผิวเดียวกันแบบนี้เนาะ น้ำตาลปึกจะมีเศษฝุ่นและแมลงต่างๆปนอยู่ในก้อนน้ำตาลแน่เหมือนคุณครูพูดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีวิธีการแยกสาร อันนี้จบสรุปความรู้ใน ep หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีต่อใน ep สองเนาะ สารเนื้อผสมประกอบด้วยสารอย่างน้อย กี่ชนิดคะ สองชนิดนั่นเอง ผสมกันโดยเนื้อสารไม่กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ก็คือมันไม่ผสมไม่รวมกัน สารสองสารเราสามารถแยกได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นดินปนกับทราย เราเห็นละ เรารู้ละ ในสารเนื้อผสมเนี่ยมีดินกับทราย ใช่ไหมคะ อันเนี้ยคือสารเนื้อผสมความหมายของมันเนาะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมของอะไรคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับนมถั่วเหลือง เมื่อกี้ใช้วิธีการไหนบ้างนะ การอะไรลูก การกรองข้าวสาร เมื่อกี้ใช้วิธีไหนคะ เดี๋ยวมันจะมีการฝัดข้าวอีกนะลูก น้ำตาลปึกก็ใช้อะไรลูก การกรอง การหยิบออก แล้วก็การอะไรคะ แยกส่วนนั่นเอง เดี๋ยวมาเรียนต่อใน ep สองนะคะ สำหรับ ep หนึ่ง วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ